เปิดหน้างานสุรินทร์กันครับผมเมื่อคืนมาถึงตอนตีสองนะครับ ถึงตีหนึ่งเลยครับผมแต่ต้องมาหาโรงแรม <laughs> หาโรงแรมอีกหนึ่งชั่วโมงมาตีสองนะครับ เรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าวันนี้เราทำอะไรนะครับ ท่อเราจะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ใช้ พี วี ซี หน้า แปดสิบ เส้นนะครับ หนา แปดจุดห้า อันนี้ผมจะขุดไปจ่อข้างหน้าครับ มันมีท่อน้ำทิ้งสาธารณะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะขุดไปจ่อข้างหน้าก่อนไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่านะครับ จะเจองาช้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นบ่อเกอะนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งมาเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ พอเราวิ่งมาเป็นท่อ พี วี ซี ปุ๊บเราก็จะใส่บ่อพักตามระหว่างทางนะครับ ส่วนตอนนี้ตัวนี้นะครับ จะมีฟอร์เดนหนึ่งตัวเห็นไหมครับพี่ๆมีฟอร์เดนตรงนั้นหนึ่งตัว น่าจะเป็นครัวจากบนบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อมาลงตัวท่อทิ้งของผมนะครับ พอเราวิ่งมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเกอะอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเกอะแต่เราจะมีบ่อพักตามระหว่างทางด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นบ่อเกอะนะครับ แล้วก็จะวิ่งมาวิ่งมาแบบนี้นะครับ วิ่งมาจนสุดกำแพงนะครับ สุดกำแพงถ้ามันไม่ได้ สี่สิบ เมตร ผมก็จะเลี้ยวไปอีกนะครับ ผมก็จะเลี้ยวไปอีกหน่อยนึงนะครับ ถ้ามันถึง สี่สิบ เมตร แล้วผมก็จะไม่เลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนหลักของบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้คือถังแซกใบเก่าของเขานะครับ คาดว่าน่าจะรถแมคโครเหยียบแตกนะครับ และตัวบ่อเกิดบ่อซึมมันใกล้กันเกินไปครับ พอมันใกล้กันเกินไปการดูดซึมมันจะ ไม่ค่อยดีครับผมไม่เหมือนการวางห่างๆนะครับ คือเวลาผมมาต่างจังหวัดนะส่วนมากผมจะวางบ่อเกิดบ่อซึมอะวางห่างกันมากๆเลย วางกันห่างกันสิบเมตรยังมีครับส่วนมากนะครับที่ผมทำนะครับ แต่คนอื่นทำ ไม่รู้ของคนอื่นทำก็ดีนะครับ ก็ดีเหมือนกันของผมทำก็ดีเหมือนกันอยู่ที่มุมมองอยู่ที่การถนัดของพี่ช่างของชุดนั้นๆนะครับ แต่ของผมจะถนัดวางให้มันห่างๆกันเข้าไว้ครับ และก็ทำเป็นท่อน้ำทิ้งเดินไปถึงกันครับ เพื่อช่วยในการดูดซึมครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือระบบเรากำลังจะรื้อระบบของเก่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟอร์เดนของห้องน้ำเนี่ยบ้านหลังนี้เขาทำเสร็จหมดแล้วนะเห็นไหมครับ ทำเสร็จหมดแล้วแต่ว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุทางเรื่องแมคโครนะครับ อันนั้นคือท่อขี้นะครับ ระบบเขาจำมารวมกันเดี๋ยวเราก็จะตัดต่อใหม่นะครับ แล้วก็แขวน hanger ไว้การมันตกท้องช้างอะไรอย่างเงี้ยครับแปลว่าตัวถัง หนึ่งพัน ลิตรของเราก็จะวางตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือถัง หนึ่งพัน ลิตรที่เราจะวางตรงนี้เลยนะครับ เราจะไม่วางตรงนี้ครับ แล้วเดินระบบเข้าท่อน้ำทิ้ง main hole ของเราเส้นนี้ แปลว่า main hole ของเขาจะอยู่แถบ แถบซ้ายของบ้านครับ นี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราทำกันทุกวันอยู่แล้วครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่เจ้าของบ้านเขาจะดีไซน์ทำอะไรก็ไม่รู้แต่ผมก็จะเดินระบบเป็นฟอร์ดงฟอร์เดนอะไรไว้ให้เขานะครับสำหรับเขาทำครัวหรือทำอะไรอย่างเงี้ยครับ และตรงนี้ก็จะกลบเกลี่ย clearing ให้หมดเลยนะครับเนี่ยพวกบ่อเกิดตรงนี้จะกลบเกลี่ยให้หมดเลยนะครับ ดูครับสวยๆเลยครับ ประมาณนี้ครับผมฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเสร็จกี่โมงนะครับ แต่ว่าเสร็จแน่นอนนะครับ วันนี้ เพราะอยากกลับกรุงเทพแล้วครับ ผม อยู่ต่างจังหวัดมาสามคืนแล้วครับ นะครับสุโขทัยสุรินทร์ไอ้สุโขทัยพิษณุโลกสุรินทร์นะครับโหขับรถแบบหลายพันกิโลมาก เมื่อคืนก็กว่ามาถึงครับฝนตกด้วยครับ ครับผมฝากติดตามผลงานนะครับผม สิบแปด คนเดี๋ยวดูกันครับว่าจะเสร็จกี่โมงนะครับ แต่ผมคิดว่าช่วงบ่ายๆก็น่าจะเสร็จครับ ไม่ถึงเย็นครับ